เพื่อนๆป้านกซ่าพาซิ่งยู วันนี้มาเดินป่ากันนะคะ ป้ามากับคุณตินตินจ้า ชมนกชมไม้ชมธรรมชาติและก็นั่งถ่ายรูปยูฮู
ใช้เส้นทางเดิมที่จะเข้าตัวเมืองนะคะ ไปไหนป๊าป๊า
Wandern in Bad Münstereifel.
ไปเดินที่ไหนนะ
Bad Münstereifel.
Bad Münstereifel ไม่เคยออกเสียงถูกเลย <laughs> เรามาเจออาหารอร่อยไหมป๊าป๊า อ๋อ
Kirsche.
เชอรี่ ผลไม้ที่ขึ้นข้างทางแบบนี้เราสามารถเก็บทานได้นะคะ
Hm?
มายากลของคุณตินตินนะคะ อ้าวหนึ่งสองสาม ได้ไหมโอ้ได้เก่งมาก เราเจออะไรนะ ปกติให้เดินผ่าน and now cannot right ตอนนี้เดินไม่ได้ กวาง จุกรูโอ้ อร่อย อร่อยไหมคะ
Usually you can walk through. And then really not allowed to give them anything.
อ๋อ อ๋อ ปกติเขาให้เดินผ่าน ได้
That's why they block now, because two of them died.
อ๋อ แล้วมีคนให้อาหารกวางนะคะ กวางก็เลยเสียชีวิตไปสองตัว เขาก็เลยห้ามผ่าน ปกติแล้วเขาห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ สงสัยน้องกินมากใช่ไหม กินเยอะไป เขาก็คงให้เยอะไป
But the fire down. Ah, see? Still big already.
เฟกัน กุ๊ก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  ไม่มาอายิ้มหวานยิ้มหวานกุ๊ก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  แล้วแล้วแล้ว <laughs> หลังจากที่ป้าโดนลุงต่อว่าเรื่องหลอกล่อน้องกวางนะคะ เราก็เดินทางต่อกันค่ะ วันนี้เดินตามเส้นนี้กันนะคะ
Burgenblick ป๊าป๊าทำอะไร นั่งพักอุ้ยเหนื่อย ป๊าป๊าเหนื่อย
ต้นตำแยหรือ
ผักเสี้ยนฝรั่ง เอาไปทานได้นะคะ บางคนจะเอาไปทำเป็นส้มผักเสี้ยน ป้าเคยลองแล้วฝรั่งเขาทำเป็นซุปไม่อร่อย ก็เลยไม่ค่อยชอบ และที่สำคัญคันมากเวลาเราโดนผิว
คันเหมือนโดนตำแยเลยค่ะ และที่เห็นหน้าจอตรงนู้น ซูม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 เราไม่ได้ไปค่ะ และสายตาป้าก็มองเห็นราสเบอร์รี่อีกแล้วค่ะ
จัดการค่ะ ต่ำๆไม่รู้หมามาเยี่ยวใส่หรือเปล่านะเนี่ย
สุสานชาวยิว วันนี้ปิด เคยใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ อร่อยไหม กินเพลินเชียว วันนี้เดินไปเรื่อยๆ อากาศไม่ร้อนไม่หนาว เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงตัวเมืองแล้วจ้า รอบแรกก็จะเสร็จสิ้นแล้วจ้า วันนี้เรามาเดินสองรอบกันค่ะ อุ๊ย มีผู้ชายนั่งรอป้าด้วย และเมื่อป้าเดินมาถึง ลุงก็เดินต่อค่ะ ยูฮู ป้าป้าอยู่ไหนคะ อ๋อ อยู่นี่เอง
นี้จะเป็นตัวเมืองที่เรามาเดินช้อปปิ้งกันเมื่อวานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร ไม่แน่ใจว่าวันนี้เปิดไหม
ป้าคิดว่าวันนี้ปิดค่ะ เปิดเฉพาะด้านล่างค่ะ ภารกิจรอบแรกสำเร็จ และแล้วพวกเราก็แวะพักเบรกที่ร้านขนมหวานค่ะ ที่เดินมารอบหนึ่งเมื่อกี้หมดเลยค่ะ <laughs>
กินของอ้วนเขียว เกือบปล่อยไก่แล้วนะเนี่ย เกือบดึงออก
เมื่ออิ่มแล้วป้าก็พร้อมเดินทางรอบสองทันทีค่ะ หลังจากคุณลุงจับยามสามตาแล้วรู้สึกว่าพวกเราจะหลงทางค่ะ
กับอะไรนะป๊าป๊า ผิดซอย กรองซอยผิดซอย
ไม่เป็นไรเนาะแค่นี้เอง อ้าว ป้ารีบหน่อยป้า เดินตัดมาคนละฝั่งกับที่เราเดินกลับมารอบเมื่อกี้นะคะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมดูไม่เป็นไม่ได้เก็บค่ะ เส้นทางนี้ตัดผ่านด้านหลังสุสานยิวนะคะ
ทางไว้ซ้อมจักรยานภูเขา วันนี้เราเดินกันสองรอบนะคะ สุดแต่ว่าเราจะแยกไปซ้ายหรือขวากันนะคะ เมื่อกี้ไปซ้ายแล้ว ตอนนี้ไปขวาค่ะ
อืม อุ๊ยอร่อย
กินอะไร
เชอรี่ อร่อยมาก
จิกกวัด สุ่มซ้ำ
โอ้ยไม่ได้กิน เอาไหม
หากเรามาเจอกลางป่าอย่างนี้เราสามารถเก็บถ่านได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร พอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่สุก แต่แบบนี้นะคะจะบอกว่าไปทำพริกเกลืออร่อยมาก แซ่บๆ หรือไม่ก็ไปตำมันนะคะ
เอาเอาป๊าป๊าออกกำลังกาย เอาเอาเอาอีก เอาอีก <laughs> มิดฟาบังค์ เราสามารถนั่งรอโบกรถเพื่อที่จะขออาศัยไปได้นะคะตรงนี้ ทำมือแบบนี้ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณให้รถที่ผ่านมารู้ว่าเราจะขออาศัยไปด้วยค่ะ บางที่ก็จะมีสัญญาณเป็นป้ายที่เห็นน่ะนะคะ ว่าจะขอไปตรงไหนเมืองอะไร แต่บางที่รถจะจอดแล้วก็สอบถามเอากับเราเองค่ะ เราสามารถนั่งรอได้เลยค่ะ ดอกไม้สองข้างทางยังคงมีให้เห็นเสมอๆในช่วงนี้ อากาศไม่หนาวมากและก็ไม่ร้อนมาก ชื่นใจจังค่ะเพื่อนๆ ในภาวะแบบนี้ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเครียดไม่มีงานทำหรือมีงานน้อย อาจจะใช้เวลาว่างออกจากบ้านมาเดินสูดอากาศบ้างนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ วันนี้ภารกิจป้าสำเร็จสูดอากาศดีๆ ด้านซ้ายมือรอบแรกที่ป้าจากมา ส่วนขวามือคือรอบที่สองที่ป้าเดินวันนี้ค่ะ โว้สป้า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 อยู่ไหน โอ้ ภารกิจวันนี้สำเร็จลงไปด้วยดีกับระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ป้าเองก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ ช่วงนี้เราทุกคนเครียดกันมากพอแล้ว ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ ป้าเอาใจช่วยค่ะ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะเพื่อนๆ สู้ค่ะ กอดแน่นๆนะคะทุกๆคน หนทางที่พวกเราเดินทุกๆคนอาจจะดูลำบาก และการพูดก็อาจจะดูว่ามันง่าย แต่ยังไงซะ เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะทุกๆคน สู้ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ
Schön, thank you.
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ป้านกซ่าพาซิ่ง ยูฮู เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ